อาวุธนี้พี่คิดได้ไงวะ วันนี้ขอเสนอ อาวุธสุดสิ้นหวังไคเต็นตอร์ปิโดมนุษย์ แค่ชื่อก็รู้แล้วว่าคนคิดต้องสติเฟื่องเบอร์ไหน นี่มันคือสุดยอดนวัตกรรมแห่งความสิ้นหวังของกองทัพญี่ปุ่นสมัยสงครามโลกครั้งที่สองสถานการณ์ตอนนั้นญี่ปุ่นกำลังจะแพ้แบบหมดรูป แทนที่จะคิดแผนรบดีๆ พี่แกกลับปิ้งไอเดียว่า เฮ้ย ตอร์ปิโดธรรมดามันเล็งไม่ค่อยแม่นว่ะ งั้นก็เอาคนเข้าไปขับแม่งเลยสิ จบ ง่ายดีไหมล่ะอัจฉริยะจริงๆพ่อคุณ หน้าตาของไคเต็นก็ไม่มีอะไรมากจ้ะ มันก็คือตอร์ปิโดลูกเบ้อเร่อนั่นแหละ แต่เจาะรูตรงกลางพอให้มนุษย์ผู้โชคดี มุดเข้าไปนั่งได้หนึ่งอัตรา พร้อมด้วยแผงควบคุมง่ายๆ กับปริทัศน์หรือกล้องเรือดำน้ำกากะอันหนึ่งให้ส่องดูเป้าหมายอ้อแล้วที่สำคัญที่สุดคือ ไม่มีระบบดีดตัวหรือทางออกฉุกเฉินนะจ๊ะ นี่มันตั๋วเที่ยวเดียวสู่ยมโลกชัดๆ คนขับก็ไม่ใช่ทหารผ่านศึกเก่าๆที่ไหนหรอก ส่วนใหญ่เป็นเด็กหนุ่มวัยกระทง อายุ 10 ปลายๆถึง 20 ต้นๆ ที่ถูกปลุกระดมด้วยลัทธิบูชาจักรพรรดิจนยอมสละชีพแบบงงๆ พวกเขาถูกฝึกให้เชื่อว่าการได้เป็นไคเต็นคือเกียรติยศสูงสุด แหม เกียรติยศที่ต้องแลกมาด้วยการเป็นแค่หัวรบชีวภาพนำวิถีเนี่ยนะ ฟังแล้วอยากจะขำให้ฟันร่วง และผลลัพธ์มันเลิศไหม ก็ไม่ เรือดำน้ำแม่ที่มันทุกเจ้าไคเต็นไปก็โดนสอยร่วงไปหลายลำ ไอ้เจ้าตอร์ปิโดบ้าเนี่ยก็มีปัญหาทางเทคนิคจุกจิก ขับก็ยาก เล็งก็ลำบาก แถมหลายลำก็ระเบิดตัวเองตายเปล่าๆ หรือไม่ก็โดนยิงทิ้งก่อนจะถึงเป้าหมายด้วยซ้ำ สรุปคือ จมเรือรบอเมริกันได้แค่ไม่กี่ลำ แต่สังเวยชีวิตเด็กญี่ปุ่นไปเป็นร้อย คุ้มไหมล่ะนั่น มันคืออาวุธที่สะท้อนความดื้อด้านและไม่ยอมรับความจริงของผู้นำชัดๆ แทนที่จะยอมแพ้เพื่อรักษาชีวิตคน กลับส่งเด็กๆ ไปตายในโลงศพเหล็ก นี่มันไม่ใช่ความกล้าหาญหรอกนะแชท มันคือความสิ้นคิด ว่าแต่ถ้าเป็นแชทในสถานการณ์แบบนั้น จะยอมเข้าไปขับเจ้าเครื่องมือสังหารตัวเองนี่เพื่อชาติ หรือจะหนีไปตั้งหลักเอาชีวิตรอดก่อนดี อยากรู้ความคิดคนฉลาดฉลาดอย่างแชทจังเลย
วะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ